สวัสดีครับผมนายรัฐธรรมนูญแข็งแรงเลขที่ หก ครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เอ่อวันนี้ผมจะมาสาธิตการเตรียมสารละลายจากของแข็งบริสุทธิ์โดยใช้สถานการณ์ผ่าน PhET Interactive Simulation ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการทำการทดลองนะครับ หนึ่ง. เลือกสารเคมีที่ต้องการ สอง. กำหนดความเข้มข้นของสารละลายที่ต้องเตรียม สอง ความเข้มข้น โดยเตรียมให้ได้ปริมาตร ห้าร้อยมิลลิลิตร สาม. คำนวณมวลของสารเคมีที่ใช้ทั้ง สอง ความเข้มข้น ต่อไปนะครับเป็นการทดลองครั้งที่ หนึ่ง นะครับกำหนดความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ โมลต่อลิตร ปริมาตร ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหามวลของโพแทสเซียมเปอร์เปอร์แมงกาเนตนะครับเอ่อในการทดลองครั้งที่ หนึ่ง มีมวลโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าห้า กรัมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองครั้งที่ สอง นะครับกำหนดความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์ โมลต่อลิตร ปริมาตรที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ ไปนะครับจะเป็นการหามวลของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเปอร์แมงกาเนตนะครับ ในการทดลองครั้งที่ สอง นะครับ มีมวลโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอยู่ที่ สิบสองจุดหกสี่ กรัมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสรุปผลของการทดลองนะครับ การเติมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่มีความเข้มข้นแตกต่างกันที่ปริมาตรเท่ากัน สรุปได้ว่าสีของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่มีความเข้มข้นมากกว่ามีสีเข้มกว่าสีของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่มีความเข้มข้นน้อยกว่า ต่อปริมาตรที่เท่ากันทั้งสองนะครับ ขอขอบคุณ PhET Interactive Simulation นะครับ